สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็ได้มาพบมาพ้อกับช่องแม่หมูพาโชคอีกเนาะค่ะ มื้อนี้แม่หมูก็สิได้พามาตามหาแนวทางเนาะค่ะ อยู่ที่วัดปู่ปริศนาเนาะค่ะ แนวทางในวันที่ สิบหก ตุลาคมเนาะค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ มื้อนี้ผู้ใดเข้ามาแล้วก็มารับชมรับฟังไปนำกันแล้วเนาะค่ะเนาะ ว่างวดนี้ปู่เพิ่นสิให้ปริศนาเป็นโตใดเนาะค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้ศีลห้ากับศีลแปดเนาะค่ะเนาะ งวดนี้ก็มาเบิ่งนำกันว่าปู่เพิ่นสิเว้าว่าจั่งใด มารับชมรับฟังกันไปนำกันเลยเนาะ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดบ้างเนาะค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ สิเข้าสิหลุดก็อย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อ ค่ะ ไปชมนำกันเลยค่ะ
นุษย์เนี่ยสัมผัสกันได้สำหรับผู้ผู้มีบุญยังสิสัมผัสกันได้ แล้วมีหมอหนึ่งมันน่ะไปเรียนวิชามาพอเรียนวิชาจบแล้วแกก็เลยกลับมาบ้าน
ค่ะ
กลับมาบ้านครูบาอาจารย์มาบ้านแล้ว มาผ่านดงนึงอ่ะตั้งแต่เขาในดงนั้นรู้สึกแปลกหมอว่าเอ๊ะเฮาก็ผ่านมามาหลายดงแล้ว แต่มามาเข้ามาดงนี่คือแปลกๆเนี่ยมีเทวดาขังละสี่คนเทวดาผู้หญิงไว้ได้ขังละสี่คนมาเอ้ยอ้ายเอ้ยเจ้ามาเมืองข่อยก็ดีละเมืองข่อยแห่งบ่มีผู้ชายอยู่ข่อยอยากเจ้าได้เจ้าเป็นผัวห่วยทั้งทั้งสี่คนนี่ก็อยากได้ก็อยากได้เป็นผัวทั้งอีกสี่คนก็อยากได้หมอนี่แล้วมาคิดสันเดียวกันนะมานี่บ่เขาว่าเมืองลับแลเมืองลับแลในใจนี่มีสองใจใจหนึ่งก็อยากได้เขาเป็นเมียอีกใจสองก็อยากได้สมบัตินำเขาแหละอยากได้เงินอยากได้ทองก็เลยกล่าวผิดศีลข้อที่สี่นี่เลยตัวว่าอ่ะข่อยสิเอาทั้งทั้งสี่นี่น่ะทั้งนี้กับสี่ทั้งนี้กับสี่ร่วมกันเป็นแปดเลขแปดมันหมดเนาะไว้นี่
ค่ะ
อ่ะเอาซั่นแต่ว่าการไปนอนเนี่ยข่อยสิไปนอนนำฝ่ายสี่นี่คืนหนึ่งมานอนอีกฝ่ายทั้งสี่คืนหนึ่งว่าซั่นแต่ว่าฝ่ายสี่นี่ให้มีข้อแม้เด้คันเจ้ามีข้อแม้ก็เว้ามาเลยอ้ายเอ้ยอยากได้หยังอยากได้ทองคำก็สิได้นี่อยากได้เงินก็สิได้
ค่ะ อืม ค่ะ
มันก็เลยมาคิดนะอยากได้ทองคำพี่อยากได้ทองคำแล้วเออบ่ยากมื้อแลงเดี๋ยวสิเอาให้ทั้งไฟทั้งนี้ก็พี่อยากได้เงินแล้ว เราอยากได้เงินอยากได้ทองคำ หมอนี่ก็เลยบ่สัตย์บ่ซื่อกับนางทั้งสี่ เพราะว่าใจอย่าไปตกกับทองคำกับเงินเพิ่นหลายกว่า ก็เลยแกล้งอ่ะเอาสิจ้าน้องเอ้ยมื้อนี้พี่ก็อยากเบิ่งว่า
ค่ะ
เงินมันมีเท่าใดทองคำมันมีเท่าใด <laughs> ก็เลยเอามา ทองคำนั่นเอาใส่ไหมาเต็มหนึ่ง อันเงินก็มาใส่ไหมาเต็มหนึ่งแหละมาแล้วล่ะ แม่ ใจก็เฮ็ดไหนเฮาสิเอาไปวิธีใดน้อในคิด ให้เมียนอนหลับซะก่อน เอามื้อนี้พี่สิไปนอนนำเจ้าเด้อ นอนจากนี้มาฮอดเที่ยงคืน พี่ก็สิมานอนนำไปเที่ยงเที่ยงคืน หมอก็ไปแล้ววางแผนมื้อนั้นไว้แล้ว ก็ไปนอนหลับเดี๋ยวนอน นางเขารู้แล้วว่าว่าจิตใจผู้เป็นนี่มาหลอกเขาซื่อๆอืมพวกเทพเด้พวกเทวดาเขารู้จักก่อนเด้ก็ได้มีความโลภความโกรธความหลงแนวใดเนี่ย
ค่ะ
บาดนี้แหละเขาก็ทำท่านอนหลับ เพิ่นก็เอ้ยสิไปทางบ้านไฟนี่ก็เด้อหั่นเด้ พอลงเฮียนไปหั่นเนาะ ไปหาเอาหอให้เงินแล้วหน่อย
ค่ะ
ไปแล้วไปฝังได้เงากล้วย ฝังไว้สักกันแล้วขึ้นไปนอนน้ำเมียอยู่ทางฝ่ายนี่ โอ้มาตามนัดอีหลีเนาะอ้ายเนาะ จะแม่นเจ้าบ่ผิดศีลนะหั่นเจ้ามาตามสัตว์อีหลีหั่น อ่ะมาก็นอน บัดนี้ พี่ก็สิลุก นี่ตีสองนี่แหละบ่ายสองนี่เด้อใส่ละทองคำโอ้ยคุณน่ะให้มัน ให้แล้วมันละลายก็เงินบาทให้เงินบาท ในใจฮะ มันสิเอาไปจังได๋หาบเอา พี่เอาไปบ่ไหวแล้วน้องเอ้ยมันให้ ถ้าพี่บ่ไปเอาไปบ่ได้ก็เอาไปให้เดียว นั่งได้น้องก็ยัดเต็มมาละ อ่ะบ่ยาก พอดีก็นอนโอ้ถึงเวลาตีสอง ก็เลยลุกลุกแล้วเพิ่นก็ไปหอบเออพี่สิไปเด้ออุ้มเอาให้เงินเนี่ย เอาไปฝังไว้ฟากโพ้นหน่อย ให้เงินอยู่นี่ให้คำอยู่นี่
ค่ะ
บาดนี้ล่ะ ฝังเอ้ย ก็คิดมันสิแกล้งก่อนก็เลยกลับมา
ค่ะ
กลับมาแล้วมาพ้องูวันหน่อย งูสองตัวขวางทางอยู่นี่บัดนี้งูนี่ เอ่อเป็นแสดงฤทธิ์บอกว่าแฟนบ่บ่ซื่อสัตย์ต่อเฮาล่ะเด้
ค่ะ
งูก็เลยว่าเจ้าอ้ายเอ้ย ข้อยกับเจ้าอยู่นำกันบ่ได้ดอก ถ้าเจ้านี่มีความโลภหลาย อยากได้เงินก็อยากได้ทองคำ เงินก็อยากได้หลายทองคำก็อยากหลาย คันความอยากได้หลายๆมันสิบ่ได้เด้อ้ายเอ้ยว่าซั่น
ค่ะ
บ่ได้จั่งใด เฮาเอาไว้ดีกะดอกกะเดี้ยเสี่ยงไว้นะเว้ย ไปเถียงเขาเด้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เออเพิ่นฝังไว้เด้ให้เงิน
ค่ะ
แล้วได้จั่งใดเออถ้าถ้าอ้ายคิดว่าสิเป็นของอ้ายน้องก็บ่ว่าดอก น้องอย่าแปลงร่างเป็นงูน่ะ ก็อนุโมทนานำเด้อว่าซั่น งูก็เลยหันอวยกลับ ทางนี้ก็อวยกลับเพิ่นก็ฟ้าวหั่นเลยว่านี่ ว่าไปก็จะไปเอาให้เงินเฮ้ย หลงหม้องไว้เฮ้ย กูฝังไว้หม้องนี่
ค่ะ
อยู่ไส หา จนแกล้งแกล้งแล้วเมียทั้งฝ่ายสี่คนนั่นมาถาม อ้ายเจ้าย่างอีหยังเจ้าคือวนไปวนมา ตัวเขาเด้ คันสิบอกว่าให้เงินเนี่ยทั้งฝ่ายเมียทั้งนี้ย่านทั้งนี้เครียดเด้ บ่ย่างหาหาหยังดอกว่าซั่นย่างหาของดีน่ะ โอ้ยของดีก็อยู่นำพี่เด้อยู่ไหของเฮาพี่ล่ะ เลี้ยวไปเห็นไหเงินไหคำบัด แหม ใจก็ยังห่วงไหไหเงินอยู่พี่ไหคำเอ้ยบ่เอาดอกเงิน สิไปเอาคำแต่ว่านี่ก็แล่นนำตัว แล่นนำแบบนี้ไอ้เอ้ยว่าซั่น ไอ้ คันอยากได้ก็ให้มาเอาบ้านน้องยามมื้อแลงเด้อ บัดนี้น้องสิบ่ให้เอาขอนสิแกล้งสิดอกให้เจ้าคันเจ้ามานอนนำมื้อใดบัดเจ้าสิลงมาอุ้มมานำโลด มันก็วางแผนเลยนะมาแต่เว้นเด้ มาแต่เว้นเด้มาแล้วก็ ขึ้นไปก็ บ่ได้ว่าอิหยังใช้เอ้ยน้องก็เตรียมไว้ให้ละนี่ให้คำเด้อ ให้เขาไปนอน
ค่ะ
นอนแล้วก็เออก็ลุกขึ้นก็อุ้มให้คำบ่บอกเขาให้ตอนนี้ ความโลภหลาย อุ้มให้คำก็ลงเฮียนนั่นแหล้ว แต่ย่างเท่าใดก็ว่าแม่นสิย่างมาบ้านเจ้าของหน่อย ย่างเท่าใดแฮ่งเข้าที่ประสาทแฮ่งเลิกเข้าเลิกเข้าไม่ มันบ่แม่นบ้านเฮาเด้อเด้อ มันบ่แม่นทางเฮาหลงทางนี่คนเฮาก็เลยหลงหลงหม้องนี้เด้
อืม
เลยเลยสิบ่ได้ทองคำนั่นให้อุ้มให้
ค่ะ
แล้วแกล้งก่อนนั่นแหละ
อืม
เลยบ่ได้เออนี่นี่นี่เป็นจังได๋ พวกเฮานี่ดอกไม้เมืองสวรรค์เด้ล่ะพวกเฮา
ค่ะ
ผลกินผลทานพวกเฮาเด้
ค่ะ
คันผลกินผลทานเฮามีแล้ว เขาสิมาให้เฮาเลยในภพรางวัลที่หนึ่งก็ได้
ค่ะ
เออเฮ้รางวัลที่หนึ่งตัวว่ามาแต่ไกลดอกแห่งหนองหานพุ่นตัว
ครับอยู่หนองหานครับผม
อืม
ค่ะ
เป็นน่าจะหนองหาน
อืมผมอยู่หนองหานก็ผมลูกศิษย์
ค่ะ
มันเป็นจังได
หนองหานปู่
โอ้ค่ะ
นิทานนี่แหละเด้บัดนี้หลวงพ่อสิสรุปให้ฟัง
ค่ะ
บักส้มเขียวหวานก็สองหน่วยกล้วยก็สองหน่วย
ค่ะ
มาใส่บาตรบาตรหลวงพ่อก็เบอร์เจ็ด เออ บาตรเฮาเบอร์เจ็ด
อ๋อค่ะ
เขาก็เลยใส่เบิด สมชื่อวันก็ศูนย์ เออมันมีสองศูนย์อันกล้วยมันก็มีเก้าสองเก้า
ค่ะ
เก้าสองกะเท่าไรเก้าสอง
เก้าสอง
สิบแปด
เก้าสองสิบแปดครับ
อืม
ค่ะ
นี่เท่านั้นดอกแหละมีเท่านั้นบ่เอาหลาย เออฉันเอาหลายมันสิบ่ได้มันสิลืม
ค่ะ
โอ้ยด่ะบุญญาวาสนา หมอนั่น แม่หมอผู้ชายไปทางใดเลยนั่น หมอหนึ่งอยู่เด้
อันคนใดค่ะ
อืมมีหมอหนึ่งอยู่หมอหนึ่งมันคนบ้านเน่าหมอหมอผู้ชายเด้
โอ้ ผู้ใหญ่ๆบ่ค่ะ
เออ แม่นั่นไปทางไหนล่ะเดียง
ผมมาอีก
เพิ่นแม่คุณแม่เพิ่นบ่ได้มาค่ะ เพิ่นเพิ่นสิไปวันเกิดลูกชายเพิ่นบ่ค่ะ
ลูกชายบ่
หลานหลานชายเพิ่นค่ะ
บ่บ่บ่โอ้เขียว
ค่ะ
ก็บักสมนะ
หวานก็ศูนย์สองศูนย์แหละกล้วยก็สองหน่วย สองสอง
สองศูนย์เด้อ
ก็ถือแล้ว มันก็เป็นเก้า แล้วสองเก้าอ่ะ <laughs> เออเสียงเบิ่งเสียงเบิ่งเก้าเก้าสอง
สองสอง
เป็นบุญญาวาสนาเด้
ค่ะ
เสียงดวงวาสนา มาเมื่อไส้บ่
ค่ะ
พอดีมันก็มอเตอร์ไซค์
เออค่ะ
อ๋อ
เออ
อ้ายก็มามอเตอร์ไซค์คือกัน
ค่ะ
เออ
สรุปเนาะค่ะเนาะ ปู่ที่เพิ่นเขียนให้แม่หมูเนาะค่ะเนาะ ก็มี ศูนย์เจ็ดสี่สองเนาะค่ะ แล้วก็ปู่เพิ่นให้ปริศนามาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นว่า มี ปู่เพิ่นฝันเนาะค่ะว่ามีคนมาใส่บาตรให้เนาะค่ะ มีกล้วยสองหน่วยเนาะค่ะกับบักส้มสองหน่วยเนาะค่ะเนาะนี่คือกล้วยกับบักส้มที่เพิ่นเอาให้แม่หมูมาเนาะค่ะเนาะมันเป็นปริศนาเนาะปู่ว่าเนาะค่ะ บาตรปู่กับเบอร์เจ็ดเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าที่ให้มาปู่เพิ่นให้เน้นคือแปดสองกับสี่สองเนาะค่ะงวดนี้วันที่สิบหกตุลาคมเนาะค่ะ ฝากท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดบ้างเนาะค่ะ ท่านผู้ชม พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะแม่หมูก็ได้ นำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ สำหรับงวดนี้แม่หมูก็ ให้ท่านผู้ชม ลำลำรวยๆเด้อค่ะสุขๆมันๆสุขุสุขคนนะคะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ สุดท้ายนี้แม่หมูก็ขอตัวก่อนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ